สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กิน
ซูชิ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กินซูชิ
มาเด้อมื้อนี้วันแห่งความรัก คุณแม่นำเสนอ ซูชิ ปอเปี๊ยะทอด เกี๊ยวทอด กุ้งห่มผ้า กุ้งห่มปูอัด มาจ้ะแซ่บๆนำกันได้อจ้ะเด้อมื้อนี้เปลี่ยนเป็นญี่ปุ่นแล้วจ้ะซูชิ ง่ายๆง่ายๆสไตล์แม่ ไม่ วาซาบิฉุนมาก หน่อยๆซะเล่น ก็กินน้ำมูหรอก ได้ ปลาแซลมอน
Nu lämnar mycket.
เค็ม <laughs> ปลาแซลมอน
Du må lämna ditt
ไม่ต้องจิ้มเยอะ
sushi
เอาน้ำแก้ม
lämna mycket.
เออ
Jag köpte. Mycket na.
ผู้นี้มันกินซูชิ ผู้นั้นเพิ่นบ่กิน ก็เลยได้เฮ็ดอันนี้ให้เพิ่น ปั๊บหน่อยๆนี่บ่ฮู้จักขั้นบ่คันได้ฮู้จักกินนะ ก็เลยได้ทอดเกี๊ยว เกี๊ยวทอดใส่ลูกชิ้น น้ำจิ้มคุณแม่เฮ็ดเอง ทำเองทุกอย่างค่ะ อร่อย ใส่ลูกชิ้นก็อร่อย อร่อยเหมือนบ้านเราเลย มันไก่ มันไก่ จิ้ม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  ใส่บาซาบิแล้ว จิ้มหลายบ่ได้เค็ม
Die können dir mal was?
ขอกุ้งห่มผ้าหน่อย กุ้งห่มผ้าจ้ะ จิ้มน้ำจิ้มแดง
Ist du?
อร่อย จิ้มน้ำจิ้มก่อน โอเค ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์
กดแชร์กดติดตาม
เป็นกำลังใจในได้จ้า ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย